มือปราบสัมภเวสี
หมอปลาต้องช่วยนะ
หลังจากที่หมอปลาได้สัมผัสพบว่าที่แห่งนี้มีดวงวิญญาณสัมภเวสีอยู่มาก ทำให้เราสันนิษฐานได้ว่า สิ่งที่ทำให้น้องไบร์ทมีนิสัยเปลี่ยนไป อาจเป็นเพราะมีวิญญาณเข้ามาแฝงร่าง
เนี่ยมันไม่ผมจะบอกพี่นะว่าไอ้การสั่งสร้างให้พวก
หมอปลา จึงต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ที่นี่ให้หมดครับ
ร้องไหมลูกร้องไหมลูก
เองมีหลายก๊อกเว้ยเนี่ย
อืมร้องไหมลูก ร้องไหมลูกร้องไหมลูก ร้องไหมอยู่แม่ไม่ต้องกลัวลูก
พี่ท็อปเอาปลั๊กไปด้วยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสะรัตตุของพระพุทธพระฤหัสพระสัชนุพระเสาร์พระราหู
อะไรหล่นหย่นไหมเนี่ย เนี่ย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 
พระสมุทรทั้งห้าทั้งแปดฟ้าทั้งพระสุธาจนทั้งพระอานนท์พระลักษณ์พระรามพระหนุมานพระรามสุรพระวิโตโบริกาสุนานยักษาพญานาคพญาครุฑพิเภกชมพูตีเปหิมะวันตังเทพดาอยู่ในชั้นฟ้าพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์พระอโศกมหาราชพระเจ้าพิมพิสารมหาอนันทมหิดลพระเจ้ายุวอนันทมหิดลพระฤาษีตาเพชรและพระปุรสีอีกทั้งร้อยแปดตนหลวงปู่มั่นหลวงปู่เชลหลวงปู่จำเริญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะกัมมาปสิทธิเมสิทธิกิตังสิทธิกัมมาสิทธิลาภนิรันตตังสิทธิเตโชเตโยนิตังสิทธิกัมมาสิโลเมพุทธเทวตานาราเตพมะเทวตาหัตถยาน
พอหมอปลาสวดคาถาได้ไม่นาน น้องไบร์ท ก็เริ่มนิ่งขึ้น หลังจากที่ตอนแรก น้องไบร์ทมีทีท่า จะไม่ค่อยยอมร่วม ทำพิธีสักเท่าไหร่
นารากันเทวะนเวหันเตปรเมสุตาปเทวิสนุกันเตสิทธิกาเลยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตตังสิทธิเตโชสิโลเมพุทธเทวันตานาราเตพมะเทวตาหัตถยานสิโลเมพุทธเทวันตานาราเตพมะเทวตาหัตถยานอิมัสมิงจะเสมนะเกเตสมัตตัสสะตายุนัสสะตาสามสานิพุทธปะเกเตนักกันหรือเตสมัตตัส สตายุนะธรรมชาลปริคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะปานิกาพุทธคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะปานิกาพุทธคเตลักขันตุตนะตว สานิพุทธปริคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะธรรมชาลปริคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะปานิกาพุทธคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะปานิกาพุทธคเตลักขันตุตนะตว อิมัตมิงจะเสมานาคเตสมัตตสตายุนะสตาสานสานิพุทธปริคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะธรรมชาลปริคเตลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะปานิกาลักขันตุกเตสมัตตสตายุนะสังฆชาลปริคเตลักขันตุตนะตว โสรสมังคลันเทวะนมุตตตโรจมติปาปัญจพุทธามหามติปิกามภวจนะตถาปัญจทัตเวสัจจังเทวังสุระเตระสาธุตังคาจปนิยามราชสุราตเวจตังสุเรสกาสตังวงกาเทวตุตาวังติจาเอกาสุโนโสรสมังคลันเทวะนมุตตตโรจมติปาปัญจพุทธามหามติปิกามภวจนะตถาปัญจทัตเวสัจจังเทวังสุระเตระสาธุตังคาจปนิยามราชสุราตเวจตังสุเรสกาสตังวงกาเทวตุตาวังติจาเอกาสุโนอิติปิโสเวเสเสอิเสเตเทนาเมอิเมนะสุตังอิสตังพุทธปิติเอ อิติปิโสวิเศษอิเสเตเทนาเมอิเมนะสุตังอิสตังพุทธปิติเอ อิติปิโสวิเศษอิเสเตเทนาเมอิเมนะสุตังอิสตังพุทธปิติเอให้เขาช่วยเอารวยรอบสระเลย
จากนั้น หมอปลาได้ให้นำข้าวตอกดอกไม้ที่ทำพิธีแล้วไปโปรยที่ศาลและบริเวณรอบบ่อแห่งนี้ครับ
ชยสนะกตาพุทธเตตวามรังสวนังจตุเตทัสสังรัสเยปิเปสุตังรัสปาตานังกรตโยปิตาอังตุโยตาสุตังตุกามิทันตโตอิตัจตุตาอธิตาวินัยตุอันตังตันติตาวัตโตเมตจนะสัตตาธรรมปจเต พุทธังปฏิฆามิธัมมังปฏิฆามิ โอเคหายหายตื้อแล้ว อีกปกติแล้ว
เป็นยัง เป็นแล้วนะหายแล้วนะ
ดีแล้ว เป็นเป็นคนแล้ว
เป็นคนแล้วเว้ย แพท ไปเอาไปไปนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะเคลื่อนมาความพุทธถอนต่อเคลื่อนจะเดินหลุดหายด้วยพระพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิสมุติสมุทธาสมุเสนานะเคลื่อนมาความพุทธถอนต่อเคลื่อนจะเดินหลุดหายพระพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิ พี่ข้อข้อหนึ่ง
ฮะ
ข้อหนึ่ง
ถอนไปเลยที่บ้าน
พี่ไม่เอาไว้นะไม่ไม่ดี
อ่ะ
เออพี่
ไม่ดีก็ให้
ไอ้หลงซาพวกเนี้ยพี่อย่าไปสั่งเลยถ้าสั่งไว้อะเดี๋ยววิญญาณมันจะมาอยู่แทน
อืม
แต่ถ้าพี่อยากจะอุทิศบุญให้กับคนที่เคยเป็นเจ้าของที่สถานที่เป็นเนี้ย
อืม
ให้พี่ไปสร้างกุศลกับคนที่มาตกทุกข์ได้ยาก
อ๋อ
แล้วพี่ก็อุทิศบุญตัวเนี้ยให้กับ
ให้เจ้าของเจ้าของของ
ให้กับ ชื่อเจ้าของดั้งเดิมถ้าเราไม่รู้จักชื่อเขาว่าให้พี่ก็เอ่ยไอ้โฉนดอะ
ดั้งเดิม
หรือว่าใครที่เคยครอบครองสถานที่เป็นเนี้ยให้เขาทั้งหลายเนี้ยได้รับบุญได้รับกุศลไง
ชื่อจะ อ๋อ
แต่ถ้าการต่างศาลเนี่ย
มันไหนดิน้ำมันหนูอ่ะ
มันเป็นที่อยู่ของพวกวิญญาณสัมภเวสีเข้ามาอยู่ มันไม่ใช่เทพเทพมันเขาอยู่ข้างบน ใช่ไหมฮะเขาไม่หมายจุติเขาไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นความคิดที่ผิดทีเนี้ยถ้ามีเด็กอ่อนหรือว่าคนจิตอ่อนหรือว่าคนที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยเนี่ยเดินผ่านสถานที่พวกเนี้ย จะทำให้คนเหล่านั้นอ่ะเจ็บบ่อยทีเนี้ย
สุดท้ายหมอปลาทำการทุบศาลนี้ทิ้งเพื่อไม่ให้มีดวงวิญญาณสัมภเวสีเข้ามาสิงสถิตอยู่อีกต่อไปครับ
ดูจัดรูปไว้ นะ
เนี่ยได้พี่เอาออกไปเลยพี่ตรงนี้เอา
หืม
เอาออกไปเลยเลยนะ
อืม
ที่ว่าผมมาปั้นดินน้ำมันให้เนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นตัวแทนของไอ้ผีสองตัวที่มาก็ฝันพี่เนี่ยแต่ได้ไอ้พวกคุณไอ้พวกวิญญาณพวกเนี้ยที่มันเจ้ากลับไปปลดปล่อยค่อยๆทีนึงเพื่อให้เขาว่า
เขาไม่มารบกวน
ไปอยู่ในภพในภูมิเขา
อ่า
พี่ไม่ต้องกลัวแล้วเขาไม่มาอีก
อ่า
ทีเนี้ยลูกพี่ก็จะกลับมาปกติเป็นคนเดิมแล้ว
อ่าแต่นี่เดี๋ยวให้ใครมาถอนนึกป่ะหรือว่า
ไปคือทอนได้เลยคือผมทำไปที่ทอนได้แล้ว
ให้วิธีถอนแล้วนะ
คือยกออกออกออกเดี๋ยวเลยพี่ยกง่ายก็ได้
ใครใครก็ยกได้ไหม
ช่วยยกง่ายก็ได้ง่ายที่ตรงนี้ช่วยยกง่ายกัน
เออ
ง่ายไปเลย
ไหนไม่ได้ข้างนี้ลึก
ง่ายไปเลย โอ้โห
ต้องยกข้างนี้ออกด้วย
ง่ายไปเลย แค่นั้นแหละพี่ มาแล้ว พี่ให้ดื้อยัง ฮะไปให้ดื้อยัง ให้ดื้อยัง
หายดื้อแล้ว
เหรอ
อ้าวเก่ง
ที่เขาให้หมอปลามาช่วยนี่คือให้ช่วยเรื่องอะไรครับ
เขาให้ผมมาหมาช่วยเหลือเขาคือว่าพี่เขาเนี่ย ฟันฮะฟันว่า เอ่อเกี่ยวกับผมอะ แล้วผมก็มาเตือนกันว่าถือในทางฝั่งฟันนะว่าพี่อย่าขุดบอถ้าพี่ขุดบอเนี่ยเดี๋ยวว่าพี่ซ่องตัวที่อยู่ในบอเนี่ยมันจะมาเอาวิญญาณเด็กในที่นี้ไป แต่เนี่ยตัวของพี่เนี่ยเขาก็มาบอกกับเจ้าของบ้าน ว่าเขาฟันถึงหม้อปลามาเตือนเขามาเนี่ยแต่เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะเขาคิดว่ามันเป็นอาชีพของเขาถ้าเขาไม่ทำอาชีพเนี่ยเขาจะทำหากินยังไงเขาเขาเขาก็เลยขุดบอ ฝืนกับสิ่งที่เขาฟันและที่มาเตือนและผลสุดท้ายที่ตามมา ลูกเขาว่าก็เริ่มตกบอน้ำครั้งแรก เนี่ยคือจุดประสงค์หลักที่เขาไปหาผมให้มาช่วยเหลือเขาครับ
แล้วตอนที่หมอปลามาถึงที่นี่แล้วสัมผัสอะไรได้บ้างครับ
เอ่อตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นตัวของน้องก่อนพอเห็นตัวของน้องของที่ที่ว่าตกบอเนี่ย ผมก็เริ่มสัมผัสว่ามันมีวิญญาณเนี่ยอยู่ในตัวน้องแล้วตอนนี้คือตัวของน้องเนี่ยพฤติกรรมมันมันจะเริ่มเปลี่ยนจากอีกคนนึงไปอีกคนนึงแล้วเพราะว่าไอ้ดวงวิญญาณตัวเนี้ยมันมาแฝงในตัวน้อง ซึ่งเมื่อตัวของน้องเนี่ยเป็นอีกคนนึงไงครับนี่คือการสัมผัสครั้งแรกและพอเดินรอบบริเวณบ่อเนี่ยผมก็รู้สึกต่อต้านกับตัวผมมาก
อืม
เพราะในบริเวณบ่อเนี่ยมันมีดวงวิญญาณเนี่ยมากกว่าสองดวงที่ไปเข้าฟันเขาก็มันเกิดจากว่าตัวของพี่เขาเนี่ยมันมีการตั้งศาลเพิ่มเติมแล้วก็เชิญดวงวิญญาณที่ว่าความเชื่อของเขาว่ามาอยู่ในบริเวณตรงเนี้ย มาถึงทำไมดวงตรงเนี้ยมีวิญญาณมากเกินไงครับ
แล้วพี่คนนั้นเขาฝันถึงหมอปลาได้ยังไงฮะ
เออพี่ฮะ คนบางคนเนี่ยเขาจะมีจิตที่อ่อน จิตที่อ่อนเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ไอ้พวกสัมผัสที่หก คนเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้จึงทำให้เขาเนี่ยสามารถรับรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นแต่เรื่องเขาเนี่ยมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลที่ได้รับรู้แต่ถ้าหากว่า คนที่ว่ามีจิตอ่อนพวกเนี้ย ถ้าคุณฝึกนั่งสมาธิบ่อยๆเนี่ยคุณจะรับรู้รับ เรื่องราวเนี่ยได้เป็นขั้นเป็นตอนและเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้มากกว่านี้ครับ
การทำพิธีในวันนี้คือทำยังไงบ้างครับ
เอ่อการทำพิธีวันเนี้ยที่ว่าผมต้องปั้นหุ่นสองตัวเนี่ยก็หมายความว่ามันจะเป็นตัวแทนของดวงวิญญาณสองดวงอ่ะที่ไปเข้าฟันพี่เขาและเพื่อเอาดวงวิญญาณตรงเนี้ย ให้เขาออกจากสถานที่ตรงเนี้ย ให้เขาไปอยู่ในภพในภูมิไปรับบุญรับกุศลรับเวรรับกรรมที่เขาได้ทำไว้ไม่ใช่ว่าเขามาเล่ร่อนและมาสร้างปัญหา ให้กับคนที่อาศัยบริเวณนี้ไงครับการทำหากินอาชีพอาชีพอะไรแต่เนี่ยอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ย แม้กระทั่งสถานที่ทำหากินเนี่ยถ้าที่ตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ใกล้บ้าน อย่างกรณีวันนี้เขามีการขุดบ่ออยู่ข้างบ้านทั้งทั้งที่ในบ้านเนี่ยมันก็มีเด็กอ่อนอยู่ แต่เจ้าของบ้านนะก็ต้องการขุดบ่อเพื่อจะเลี้ยงกุ้งแต่ไม่ได้ทำลวกเออเป็นครอบมิดชิด มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ อยากจะฝากว่าความประมาทและความไม่รอบคอบถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเรามีเกิดการสูญเสียขึ้นมาแล้วเนี่ย เงินทองที่เราได้มาจากอาชีพตรงเนี้ยมันไม่สามารถไปซื้อขายชีวิตที่มันตายไปแล้วใด
ที่หมอปลาทำพิธีในวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกก็ดีนะคะหมอปลาเขารับผิดชอบไปแล้วเขาเอาไปแล้วเราก็สบายใจลูกเต้าหลุดพ้นแล้วอะไรเงี้ยเขามาแฝงมาอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้น้องไบร์ทเป็นไงบ้างครับ
ดีไหมครับ เฮ้ย <laughs> ก็เราจะดูพฤติกรรมเขานะ แล้วก็หมอปลาเขามั่นใจอ่ะ เราก็ต้องมั่นใจกับเขาด้วย
การประกอบกิจการอะไรก็ตาม ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ เราควรศึกษาให้รอบคอบเสียก่อน เมื่อลงมือทำ ก็จะสามารถรับมือกับปัญหาที่ตามมาได้ และบ่อยครั้งการสูญเสียบุตรหลานเกิดจากความประมาทของผู้ปกครอง ที่ปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพัง เราจึงอยากย้ำเตือนอีกครั้ง ฝากถึงผู้ปกครองทุกคนให้ระมัดระวังดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอ เมื่อมีบทเรียนเกิดขึ้นมามากมาย เราคงไม่อยากเห็นครอบครัวไหนต้องพบเจอกับบทเรียนซ้ำๆเหมือนที่ผ่านมาอีกครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล
เป็นเพราะศาลตรงนี้แน่เลยที่แม่เขาทำอ่ะเขาไม่ได้เอาพระมาสวดถอน เขาบอกว่าเราอ่ะไปทำให้เขาอ่ะ
หรือสารผี
บ้านแตกสลายขาดไม่มีที่อยู่ คิดมาตลอดเหมือนบ้านตรงเนี้ยเหมือนมีอะไรหรือเปล่า
วิญญาณตามล่า
พอแม่ชีท่านดูอ่ะท่านพูดว่าบ้านหลังเนี้ย มีสายตาคู่หนึ่ง มองมองมาด้วยความอาฆาต
ทวงความแค้น